สวัสดีครับ โอเค <coughs> วันนี้ ก็มาถึง ดิสิ ใบนี้นะครับ จะมาบอกวิธีการติด เหมือนกันครับ เหมือนกับเมื่อ EP 1 EP 2 อันนี้เป็น EP 3 นะครับ นี่ ผมติดหมด อันนี้ผมติดหมดแล้ว ติดหมดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะแกะ ให้ดู แกะออกแล้วก็จะติดใหม่ ให้อย่างละมุม หน้ามุมหลังมุมนะครับ หลังก็ติดแล้ว แน่นนึบ ใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผม แกะให้ดูเลย นี่นะครับ จะแกะแยกยากหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างจะเหนียว ไม่ใช่ค่อนข้างละ เหนียวเลยแหละครับ แต่เหนียวขนาดนี้ไม่มีคราบกาวแน่นอนครับ นี่ครับ แกะให้ดูสดๆ ไม่ทิ้งคราบกาวแน่นอนนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ไม่มีคราบกาวเหนียวเหนียวติดให้เห็นนะครับ ดูนะครับ ไม่มี โอเคครับ คราวนี้ก็มาทำความสะอาด มุมนี้ เหมือนเคยครับ เช็ดชู่เปียก แล้วก็แอลกอฮอล์ของผม เช็ดชู่เปียกก่อน เช็ด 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 เช็ดก่อนครับ เช็ดชู่เปียก เช็ด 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 ทำความสะอาดให้มันเกลี้ยงอะครับ ไม่ต้องมีฝุ่น ไม่ต้องมี คราบมือมันๆ บางทีมือเรามันๆนะครับ แต่จับติดมันก็จะแบบ ติดตรงนั้นแล้วมันจะมีปัญหา คือเวลาติดแล้วมันก็จะไม่อยู่ครับ เพราะว่า ตัวกาวบนฟิล์มมันจะ ไม่ยึด มันก็เลยต้องทำความสะอาด แอลกอฮอล์ เช็ดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรอปล่อยให้แห้งนะครับ โอเคครับ แห้งแล้ว แห้งแล้ว ทั้งหน้าทั้งหลัง แห้งแล้ว แห้งหมดแล้ว โอเค คราวนี้ก็ เหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้ ลิซซี่ จะ ใช้สติกเกอร์2ขนาดไม่เท่ากันนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะไม่จะเล็กกับใหญ่เลยนะครับ ที่ผมให้ไปก็จะมี2ชิ้น ที่ใหญ่แล้วก็2ชิ้นที่เล็ก ก็เอาไป แยกกันก่อนแล้วค่อยติด เพราะ ชิ้นเล็กเนี่ยจะติดด้านหน้า มุมหน้า2มุม แล้วชิ้นใหญ่จะติดที่มุมหลัง2มุมนะครับ ก็จะ แยกไปให้แล้ว โอเค ก่อนอื่นครับ แกะฟิล์มชั้นแรกก่อนนะครับ แกะฟิล์มก่อน1ชั้น เหมือนเคยครับ แกะฟิล์มออกก่อน1ชั้น แล้วก็ วืบออกมา นี่นะครับ มุมกระเป๋าอยู่ไหน อยู่นี่ โอเค หันมุม เข้าหาตัวหน่อยนะครับ คือผมเห็นมี ลูกค้า 2-3 รายแล้วครับ ที่เอาไปติดแล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดู คือติดถูกแล้วครับ แต่คือมุมในการหันมันคนละมุมกัน มันก็เลยทำให้ พื้นที่การจับ มันจะน้อยไปหน่อย แต่เนี่ยครับ ถ้าติดตามผมเนี่ย พื้นที่การจับมันจะเยอะ นะครับ มุมแตะมุมนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ มุมแตะมุม นะครับ รอยผ่าให้วิ่งเสมอกับเส้นนะครับ มันจะสวย วิ่งเสมอกับเส้นนะครับ ครับ แล้วก็รีดก่อน รีด ทีละมุมนะครับ รีดทีละมุม ฟึบ โอเค รีดเข้าทีละมุม แล้วก็รีดอีกมุมหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆครับ ค่อยๆรีด โอเค ครับ มุมจะเหมือนของฮาวายครับ มุมหน้าจะเหมือนฮาวาย เหมือนจิมมี่ มุมหน้าจะเหมือนกัน รูครับ มุมหน้าเหมือนกันหมดเลย มีแค่มุมหลังครับ ที่จะแบบ ของลิซซี่จะ ต่างกับไอ้นี่เป็นไปเยอะเหมือนกัน ครับ ครับ นะครับ รูดไล่เก็บ อย่าลืมนะครับ กระเป๋าต้องมีดันทรงเท่านั้นนะครับ ผมแนะนำเพราะว่า ผม เห็นติดไม่มีดันทรงก็หลุดทุกอันเลย ถ้าใครไม่ใส่ดันทรงไม่กล้าขายครับ กลัวโดนด่า นะครับ ก็จะประมาณนี้ เข้ามุม มันจะสวยหน่อย ถ้าเราให้มันวิ่งตามเส้นนะครับ เหมือนที่ผมบอก มันจะ มุมมันจะสวย แล้วพื้นที่ในการจับของเนื้อผิวกระเป๋ามันจะเยอะ แล้วมันทำให้ ไม่หลุดง่ายๆนะครับ ไม่หลุดง่าย ก็จะเซฟมุมกระเป๋าเราได้ไปอีกนาน ครับ โอเคครับ คราวนี้ก็มาถึง มุมหลังนะครับ มุมหลังของลิซซี่ ลิซซี่ ลิซซี่ ไม่รู้ออกเสียงถูกเปล่า ผมไม่ค่อยเก่ง โอเคนะครับ <coughs> นี่มุมนะครับ มุมแบบนี้นะครับ มุมปราบเซียนนิดนึง แต่ก็ได้อยู่ครับ ติดได้อยู่ครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นครับ สติ๊กเกอร์ จะแผ่นใหญ่หน่อยหนึ่ง แผ่นเบ้งเลย อื่นลอกก่อนครับ ลอกเอาฟิล์มชั้นแรกเอาก่อน ชั้นแรกออกแล้ว นี่ครับ แผ่นเบิ้มเลยครับ อันนี้คือฟิล์มชั้นแรกนะครับ ของลิซี่ด้านหลัง ลอกทิ้งไปก่อน แล้วก็ ชั้นที่2นะครับ นี่ชั้นงานนะครับ นี่ เหมือนเดิมครับ มุมกระเป๋า นั่ง มุมกระเป๋านะครับ แตะไปก่อน ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งที่ผมผ่าไว้อยู่สุดตรงไหนก็แปะไปตรงนั้นนะครับ อันนี้ผมจะทำให้มันใหญ่ เพราะว่าหนึ่งเลย มันต้อง เก็บ ด้านข้างให้หมดนะครับ นี่ครับ รีดก่อน รีดแล้วนะครับ ผมรีดด้านข้างแล้ว คราวนี้ผมเริ่มพับแล้วครับ พับมันลงไป พับมันลงมา แต่ยากนิดนึงกับแปะ พับมันลงมานะครับ รีดรีดรีดแล้วก็ค่อยพับมันลงมา เดี๋ยวตรงไหนมันปูด เดี๋ยวเราต้องใช้ความร้อนช่วยนะครับ นี่ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ที่ผมบอก รีดให้มัน เข้าที่อะครับ รีดให้มันเข้าที่ ให้มันติด สัมผัสกับกระเป๋าให้เยอะที่สุด นะครับ นี่ คราวนี้เราก็ใช้ไฟช่วย ผมใช้ไฟตั้งแต่ แช็ก ช่วยนะครับ มันจะได้แบบ นิ่มขึ้นแล้วก็เข้ารูปได้ง่ายขึ้น ครับ ใช้ไฟแช็ก เจอไฟแช็กก็นิ่มนะครับ นิ่มแล้วก็กดเข้าได้เลยครับ สบาย นะครับ ครับ เห็นไหมครับ เข้ามุมละ มุมมันใหญ่หน่อยมันก็จะติดยาก แต่มันต้องใช้วิธีการใช้ไฟช่วยนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ ช่วย จะดีที่สุด ถ้าไม่ค่อยถนัดกับไฟแช็ก แต่ผมดิบๆเลยครับ ไฟแช็ก แต่ส่วนมากลิซี่ก็ น่าจะ มีแต่ผู้ชายมั้งครับ ใบมันใหญ่ที่ใช้ แต่ก็ยังเห็นผู้หญิงใช้อยู่นะครับ ยังมีลูกค้าสั่ง อยู่ไปหลายใบเหมือนกันที่เป็นผู้หญิง เข้ามุมเข้ามุม ผมก็ไล่เข้ามุมนะครับ ค่อยๆเอาไฟลนแล้วก็ดันดันดันลงไป มันก็จะเข้ามุมแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ มันเป็นช่องอากาศ มันไม่ได้เปื้อนอะไร มันย่นเป่ามันเกิดเป่ามันย่นแต่ไม่ค่อยอยู่ทรงเท่าไหร่ มันก็จะเข้าไปข้างในหน่อยหนึ่ง แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มันเป็น เงาเงาเฉยๆเงาของ กระเป๋าที่มันเป็นโดนแสงเข้าไปข้างในอะครับ ไม่ได้มีอะไร ดูนะครับ ไม่ได้มีอะไร นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ให้น้อง ให้สติ๊กเกอร์เซตตัวก็ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวกาวออกก็ ใช้ได้ยาวๆ นี่กาว ก็ติด ตามมุม นี่ครับ เรียบร้อย มุมหลัง เลสิ มุมหลังนะครับ จะมองไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ โอเคครับ จบแล้ว อันลืมอันนี้มุมหน้านะครับ มุมหน้า เมื่อกี้อันนี้ครับ ที่ติดใหม่ นี่ ติด นี่ครับ ให้ดูกัน โอเคครับ นั้น เพื่อมี EP ต่อไป สวัสดีครับ